จังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดหนึ่งที่สืบสานอนุรักษ์ประเพณีชนกวางล้านนาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน ซึ่งกลุ่มอนุรักษ์กวางพะเยาได้ร่วมกันอนุรักษ์และอื่นๆ
โอ
และได้มีการช้นกวางของฤดูกาลเล่นกวาง
ของนั่งแล่นอย่างเงี้ย
โดยได้สืบสานอนุรักษ์ประเพณีชนกวางล้านนาพะเยาขึ้นโดย1ปีจะมีเล่นเพียง1ครั้งเท่านั้น
ครับผมมันต้นนี้เนาะ
โดยจัดขึ้นที่บ้านพักข้างสถานีบ่อบำบัดน้ำแม่ตำเมืองชุม ทุกคืนวันจันทร์พุธศุกร์จนกว่าจะหมดฤดูของกวางหรือด้วงกวาง ซึ่งจะมีบรรดาผู้อนุรักษ์กวางต่างอำเภอ
ผมเจอกันตั้งแต่เดือนต้นเดือนกันยา
ต่างจังหวัดนำกวางมาประกบคู่ประลองความแข็งแกร่ง
พฤศจิกาไปเลย 3 เดือน
ชนกันหากว่างตัวไหมชนกันชนะก็จะได้รับเงินรางวัลเดิมพันและถ้วยรางวัลไปครอง
กวางนี่ไงห้องมากวางอย่างครับ
ที่กวางส่งกับกวาง
กวางส่งล่ะ
ส่งกวางใหญ่ตัวใหญ่
กวางส่งตัวใหญ่
กวาง ยักษ์
<laughs> ไม่พันกวาง ไม่พันกวางยักษ์
ซ่องเหรอ
ไม่พันกวาง
ไม้พยุงนะเนี่ย
ไม่พันกวางยักษ์
เป็นไม้ธรรมดา สาลุ
อันนี้เป็นโต๊ะนะฮะเวทีชนกวาง
สวยงามนี่
หลักร้อยหลักพันในหมด
ในหมด แล้วแต่เดิมพัน
ชนะ ก็มีถ้วยรางวัลแหมตู้
โอ้ตัวว่าโจร1,000ตีอีของตัว
โดน 1,000ปัดเข้าไป นี่ประกบกูล่ะ นี่สมศักดิ์ศรีก็เดี๋ยวกันดิ้งๆนะไปดิ้ง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
กูนี่มือหนึ่ง1,000ดิ้งๆนะ นี่ ครับข้าวหลาม ประกบกู กูนี่มือหนึ่ง มือหนึ่งยกเลย ก่อนเขาขี้กวางกันผมได้เล่นเหมือนหรอ ได้
ต้องหาห้องเอาคนเดียว
ปล่อยโยน โยนปล่อยโยนเอ้า เดี๋ยวโยนออกมา
นะครับนะครับครับเดี๋ยวลูกครับเดี๋ยวนะครับนะครับครับแม่หอมแล้วกันหอมแล้วนะครับ
เออ
ได้แหละครับเดี๋ยวลูกเอาละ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 
ลูก
แล้วกันฮะ
โอ้ย ไม่
เหมือนกันเนี่ยเหมือนกันเนี่ยเหมือนกันเนี่ยเหมือนกัน